สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมนะคะ ชื่อว่า Tekhenu Obelisk of the Sun นะคะ ก็เป็นเกมยูโรมาใหม่ ในช่วงปลายปี 2020 นี้นะคะ แล้วก็ทำคลิป อธิบายวิธีการเล่นเกม แล้วก็วิธี set up บอร์ดเกมไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูคลิปนั้นก็สามารถย้อนกลับไปหาดูได้นะคะในช่องนี้นะ เพราะว่าวันนี้ก็จะมาเล่นแบบ playthrough ให้ดูกันเลยนะคะ โดยที่จะไม่อธิบายอะไรมากมายนัก แต่คงจะต้องมีอธิบายอะไรเพิ่มเติมในระหว่างเล่นเกมไปด้วย จะได้ไม่สับสนไม่งงอะไรมากนะคะ แล้วก็ คงจะเล่นแค่ 4 รอบนะคะ อยากจะพยายามทำให้คลิปมันสั้น แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากดูต่อจนจบก็จะมีอีกคลิปหนึ่งที่เป็นคลิปเหมือนภาค 2 นะคะ เล่นต่อจนจบให้ดูกันนะคะ ก็มาดูบอร์ดกันเลยละกันนะคะ นี่ก็คือบอร์ดที่กินพื้นที่เยอะมาก อาจจะมองไม่เห็นรายละเอียดอะไรมากมายนักนะคะ ก็ที่เห็นโดดเด่นเป็นแท่งนี้แท่ง obelisk นี้นะคะ จริงๆมันไม่สำคัญ มันคือปัจจัยสำคัญของเกม เรื่องธีมนะคะ แต่ว่า โดยองค์ประกอบหรือว่าไอ้ ของมันแบบ แท่งเนี้ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ก่อประโยชน์อะไรมากนะ มองไม่ค่อยเห็นด้วยซ้ำไปเพราะแท่งมันใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นจะขออนุญาตหยิบมันออกนะคะ คือเอาให้ดูเฉยๆว่าตอนนี้มันหน้าตาเป็นอย่างนี้ แต่ว่า ตอนนี้ขอหยิบมันออกอย่างนี้ละกัน จะดูโล่งๆหน่อยหนึ่ง นะคะ โอเคก็ set up แล้ววันนี้มาเล่นคนเดียวเล่นโซโล่นะคะ ก็จะมีบอทมี AI ที่เราเล่นด้วย เหมือนเขาก็ตั้งชื่อมาให้ว่าบอทนันคามุนนะคะ เรียกสั้นๆว่าบอทหรือว่า AI หรืออะไรก็อาจจะใช้สองคำนี้ เนาะเราเล่นเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็ของเขาเขาคือสีชมพูนะคะ เล่นในระดับ normal นะ มันไม่ใช่มันจะมีระดับ easy แล้วก็ระดับ normal แล้วก็ถ้าเกิดจะทำให้ยากขึ้นก็จะมีการคิดแต้มเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย ก็วันนี้ก็เล่นระดับ normal เพราะฉะนั้นเขามีเสาสร้างไว้อยู่แล้ว 1 เสา แล้วก็มีอาคารสร้างไว้อยู่แล้ว 2 อาคารนี้ นะคะ นี่เป็นของเขาไม่ใช่ของเรานะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครเคยเล่นเกมอีกเกมหนึ่งที่มาจากดีไซเนอร์เดียวกัน Tania Tascini คือเกม Teotihuacan ก็อาจจะคุ้นเคยกับไอ้ระบบพีระมิดอันนี้ เพราะระบบนี้ก็คือเป็นการเล่นเกมของทาง AI ของบอทเขา เขาจะ ใช้ tile เหล่านี้ มา เป็นตัวที่จะบอกว่าเขาจะทำอะไรยังไง action อะไรนะคะ แล้วก็บอร์ดของเราอันนี้ก่อนเริ่มเล่นเกมเราจะต้องเลือกการ์ดก่อนยังไม่ได้ทำการเลือกการ์ดนะคะ ก็คือ เหมือนเป็นทรัพยากรเริ่มต้นนะคะ จากการ์ด3ใบนี้คือหยิบสุ่มๆมา3ใบนะคะ แล้วเราก็ต้องเลือกเก็บไว้2ใบ แล้วนอกจากนั้นยังมีการ์ดที่เขาเรียกว่า decree card นะคะ แบบนี้หน้าตาอย่างนี้2ใบ เลือกเก็บมาไว้1ใบ เพราะว่ามันจะเป็นคล้ายๆ end game scoring เนาะ เราจะได้พอมีแนวทางว่าเราจะควรจะโฟกัสไปที่จุดไหน นะคะ ก็คิดว่าวันนี้จะมาเลือกการ์ดใบนี้นะคะ ซึ่งมันก็คือ gain 2 VP per pillar within the temple complex and 2 VP per building around the temple complex เพราะฉะนั้นเสาทุกต้นที่อยู่ใน temple complex ก็คือในพระวิหารเนี่ย ที่เป็นของเรานะ เสาทุกต้นให้เรา2แต้ม แล้วถ้าเกิดเราสามารถสร้างอาคารรอบวัดนี้ได้นะคะ วิหารนี้ได้ก็แต่ละหลังก็จะให้เรา2แต้มเช่นกัน ก็คิดว่าจะเก็บ decree card ใบนี้ อันที่เราไม่ใช้ก็เอาไปไว้ข้างล่างของ deck เลยละกัน คงจะไม่ได้เห็นมันแล้วในเกมนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเราก็รู้แล้วว่าเราควรที่จะพยายามที่จะสร้างเสาสร้างบ้านให้ได้เยอะๆนะคะ นี่เป็น decree card ที่เราเลือกเก็บ นะ แล้วก็อีกอันนึงที่เราจะต้องเลือกก็คือว่าเป็นเขาเรียกเป็น Ankh card ใช่ไหมหน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะ สัญลักษณ์ Ankh แล้วมันมี 0 1 2 3 ตอนเริ่มเกมเนี่ย ไอ้บอทเนี่ยเขาเป็น first player นะคะ และเป็น second player เพราะฉะนั้นเขาเลือกแบบสุ่มไปแล้วเขาจะเลือก0หรือ 1 สุ่มๆไปแล้วเขาก็ดันได้ 1 ซึ่งมันคือทองแต่ว่าเขาไม่เก็บทรัพยากรนะคะ เราก็เลยอดอันนั้น เราก็เหลือเลือกอันที่เหลือแล้วมันก็จะให้โบนัสเราเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ก่อนเริ่มเล่นเกม คงจะเลือกอันนี้แหละ ซึ่งจะให้ scribe เรามา 1 คน เราเริ่มโดยมีอยู่แล้ว 1 คนกับทอง 1 แท่ง ตอนนี้เลือกอันนี้เราก็ได้ scribe มา เขาไม่ได้นะคะ เพราะเขาไม่จำเป็นต้องใช้ โอเค ก็เผื่อมาวางไว้ ทีนี้ที่เหลือก็คือไว้รอรอบต่อไปรอบ Maat Phase นะคะ แล้ว ปัญหาหรือว่าที่สำคัญที่ต้องเลือกคือไอ้3ใบเนี้ยเลือกมา 2 อันนี้คือเลือกที่จะเก็บกระดาษหรือขนมปังจะใช้ combination ไหนก็ได้ 3 ชิ้น อันนี้ให้ blessing card มา ให้จั่วมา 2 ใบ แล้วก็เลือกเก็บไว้ 1 ใบ blessing card เป็นเหมือนคล้ายๆโบนัสที่จะใช้ได้แค่ครั้งเดียว แล้วก็หมดไป แล้วก็ เก็บหินขาวหรือหินดำ 3 ชิ้น จะเลือกอะไรก็คือตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่า เพราะเราเลือกเก็บ decree card ที่ เลือกที่จะสร้างเสาหรือว่าสร้างบ้านเนี่ย มันจำเป็นต้องใช้หินขาวและหินดำในการสร้างฐาน แล้วก็มันจำเป็นต้องใช้ขนมปังในการสร้างบ้าน นะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเลือก2ใบนี้ น่าจะเลือก2ใบนี้ ใช่ โอเค เลือกเก็บ2ใบนี้ ปัญหาคือจะเอาอะไร <laughs> เอาขนมปังมาเลย3ชิ้นไหม หรือว่าจะเอาขนมปัง2กระดาษ1อะไรยังไงก็ได้ โอเค ขอเลือกเป็นขนมปัง3นะคะ 1 2 3 จริงๆกระดาษก็จำเป็นต้องใช้เพราะอยากจะซื้อการ์ดนะ แต่ไม่รู้อะ <laughs> เราก็ขอเอาเป็นหินขาว3นะคะ 1 2 และ 3 โอเค มีขนมปัง3 มี ขนมปัง3 หินขาว3 ทอง1 ตอนนี้ก็ไม่ใช้อีกแล้ว มันแค่ใช้ในตอนเริ่มเล่นเกมแค่นั้นเอง แล้วเราก็มาเริ่มเกมได้เลยค่ะ โอเค เขาเริ่มก่อนก็มาดูพีระมิดของเขานะ อันนี้ก็คือเหมือนเป็น marker ที่จะบอกว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนแล้ว ก็จะเริ่มจากซ้ายล่างสุดนะคะ ซึ่งมันก็คือ tile อันนี้ ซึ่ง tile อันนี้ก็จะเห็นว่ามันเป็นทรัพยากร ไอ้4อย่างเนี่ยเขียนวางเรียงไว้ แล้วก็มาดูอันแรกนะคะ มันก็คือหินดำ หินดำมันก็ตรงกับลูกเต๋าสีดำ เพราะฉะนั้นก็ดูบนอย่างเงี้ย แล้วก็เลือกเต๋าที่มีค่ามากที่สุดนะคะ เขาก็จะเลือกเล่นเต๋าอันนั้น นะคะ เพราะฉะนั้นที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คืออันที่มีมากที่สุดที่ใช้ได้ ก็คืออันนี้ เพราะมันคือ4 อันนี้คือ2 อันนี้ก็4เหมือนกัน แต่มันอยู่ในช่องต้องห้ามนะคะ ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเก็บเต๋าอันนี้มา แล้วเขาก็จะทำ action ตรงนี้ action ของเทพเจ้าธอส ซึ่งก็คือลูกเต๋า4 ก็คืออันนี้ต้องจ่ายกระดาษ2แผ่น แล้วก็หยิบการ์ดมา2ใบ เขาไม่ต้องจ่ายทรัพยากร เขาได้มาฟรีๆนะคะ ไอ้2ใบที่ว่าก็คือระดับความสุขของเขาอยู่ในแถบสีเหลือง เขาก็จะเลือกการ์ดไอ้2ใบนะคะ จาก3ใบในแถบสีเหลืองอันนี้ นะ มาวางไว้ แล้วเขาจะเลือกอะไรล่ะใน3ใบนี้ก็คือเขาจะมีเหมือนเป็น order priority นะคะ ถ้าเกิดเขาหยิบ decree card ได้เขาจะหยิบอันนั้นมาก่อน แต่มันไม่มีในนี้ ลำดับระดับต่อมาก็คือถ้ามีเทคโนโลยี card เขาจะหยิบเทคโนโลยี card ก่อน มันมีเพราะฉะนั้นเขาหยิบมา1ใบ อันนี้เป็นของเขาไปแล้ว เราอดได้อันนี้แล้ว นะคะ แล้วที่เหลืออีก1ใบก็คือไพ่สีการ์ดสีขาว ซึ่งมันมีอยู่2ใบ เขาจะหยิบไปไหน เขาจะหยิบไปซ้ายก่อนค่ะ ซ้ายมาขวา เพราะฉะนั้นอันนี้หมดไปมันคือแต้มใบละ2แต้มสำหรับเขายังไม่ต้องคิดตอนนี้ก็ได้ ค่อยคิดตอนช่วงเล่นช่วงคิดคะแนนนะคะ ก็เอามาเก็บไว้ อันนี้เป็นของเขาไปแล้ว ใบใหม่ออกมาเลยทันที ไปขาวมาใหม่ When taking a die, set it to any value. โอเค ใช้ได้แค่ครั้งเดียวเนาะ เวลาหยิบเต๋าก็คือบวกลบ5แต้มได้เลย ก็คือจะเป็นกี่แต้มก็ได้จาก1ถึง6 ดีมาก แล้วก็เทคโนโลยีการ์ดที่ออกมาใหม่ก็คือ When you perform an action using a die value 1 gain 2 VP เทคโนโลยีการ์ดใช้ได้ตลอดเกมนะคะ คือทุกครั้งที่ใช้เต๋ามูลค่าแค่1เนี่ย ซึ่งก็มีเนาะ มี3อันเลยตอนนี้ จะให้เรา2แต้ม ไม่เลว ไม่เลว โอเค แค่นั้นเองง่ายๆ คือของเขาจบไปแล้วนะคะ ช่อง action บางช่องเนี่ย ช่วงอย่างเช่น2ช่องนี้ง่ายมาก โอเค ก็มาถึงตาของเรา เราจะหยิบอะไร เรามีขนมปัง เรามีหินขาว เรามีทอง1แท่ง ทองเป็น wild resource ใช้แทนอะไรก็ได้ เราจะสร้างอาคารเลยไหม ขนมปัง3ชิ้น สร้างอาคารแถวนี้ได้ หรือนี้ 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 หรือสองก้อนก็คือสร้างตรงนี้ได้ โอเค อยากได้การ์ดเหมือนกัน จริงๆ อยากได้การ์ดนี้เพราะมันคือขนมปังแล้วก็หินดำนะคะ แต่ความสุขของเราจะต้องมาถึงระดับสีแดงก่อน ของเรายังเป็นสีเหลืองอยู่ ถ้าจะเพิ่มระดับความสุขต้องใช้กระดาษ แต่เราไม่มีกระดาษเพราะเราเลือกขนมปังมา ไม่รู้นะคะ โอเค ก็จะเลือกหยิบเต๋าสีเหลืองจากช่องอันนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นเต๋าบริสุทธิ์เนาะ มาจะไม่ทำ action แต่ว่าจะเก็บกระดาษ2แผ่นนะคะ เพราะมันมี2มูลค่า2 แล้วเราก็เก็บได้2แผ่นเลย เพราะว่าเราผลิตทุกอย่างในตอนนี้ เราผลิตทรัพยากรได้อย่างละหรือทีละ2ชิ้น เพราะฉะนั้นใช้เต๋าอันนี้มาเก็บกระดาษ2แผ่น ง่ายแค่นั้นเอง มันคือเต๋าบริสุทธิ์ก็มาวางไว้ในช่องที่มันคือสำหรับเก็บเต๋าบริสุทธิ์ เรียงค่อยๆเก็บทรัพยากรไปก่อน โอเค อาจจะไม่แน่ใจ โอเค ต่อไปตาของเขา ตอนนี้เขาจะไปไหนล่ะ เขาจะอาจจะขึ้นข้างบนหรือเขาจะไปขวาก็ได้ ใช้ทอยเหรียญอันนี้ค่ะ นี่ก็คือขึ้นข้างบน ถ้ามันเป็นหน้านี้ก็คือไปข้างๆ เป็นคนที่ทอยเหรียญหรือทอยพวกแผ่นอย่างนี้ไม่เก่งนะคะ ไม่แน่ใจว่าควรใช้ลูกเต๋าหรือเปล่า ขออนุญาตใช้เป็นลูกเต๋าแทนนะคะ โอเค ก็คือถ้าเป็น 1 2 3 เราจะขึ้นบน ถ้าเป็น 4 5 6 เราจะไปข้างๆ 1 2 3 ขึ้นข้างบน เพราะฉะนั้นก็คืออันนี้ เขาก็จะทำ action ของเทพเจ้าโอไซริส ก็คือช่องนี้นะคะ ช่องนี้มีเต๋ามูลค่ามากที่สุดคือเลข 6 นะ แปดเปื้อนบริสุทธิ์ไม่จำเป็นไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลย โอเค เลข 6 ก็คือเขาจะสร้างอาคารในช่องที่เป็นเลข 6 แล้วมันคือเต๋าสีเทา เพราะฉะนั้นมันไม่ตรงกับทรัพยากรอะไรเลย ในกรณีนั้นทำยังไงจำไม่ได้ ขอดู rulebook อีกครั้งก่อนค่ะ เขาบอกว่าถ้าเป็นเต๋าสีเทาไอ้บอทก็จะเลือกในย่านที่มันมี อาคารน้อยที่สุด ถ้ามันเท่ากันให้เลือกซ้ายก่อนซ้ายสุดมาก่อน ช่องที่มีอาคารน้อยที่สุดก็คือเต่าไปไหนละ อันนี้ปะ ไม่ใช่อันนี้โอเค อาคารน้อยที่สุดก็คือช่องแรกกับช่องที่3นะคะ เขาก็จะเลือกซ้ายสุดเพราะฉะนั้นเขาก็จะมาช่องแรกเขาก็จะเอาอาคารของเขาเนี่ย มาวางไว้อันนี้เขาไม่ต้องเก็บทรัพยากรไม่ต้องอะไรก็ได้ โอเค แล้วก็อด โอ้โหนี่คือถ้าเราไม่สร้างบ้านนะเขาได้ไปแล้ว9แต้มนะเพราะเขามีอาคารเยอะมาก โอเคเล่นไปแล้ว2ลูกนะคะของเขาตาของเรา เก็บกระดาษมาได้แล้วมีขนมปังแล้วมีหินขาวแล้ว เพราะฉะนั้น ใช่จะเพิ่มระดับความสุข นะคะ ก็คือจะหยิบเต่าอันนี้มามูลค่า2ถ้า2เนี่ยก็เพิ่มระดับความสุขได้แค่2ระดับมันก็ยังเป็นแถบสีเหลืองอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นจะใช้ Scribe นะคะซึ่งมันคือตัวที่จะสามารถบวกหรือลบค่าของเต่าได้2แต้มใช้ Scribe เพื่อที่จะเปลี่ยน2ให้เป็น1 2 3ให้เป็น3เนาะเปลี่ยน2เป็น3นะคะ ก็จะต้องจ่ายกระดาษไป2แผ่นนะคะจ่ายไปแล้วเพิ่มระดับ3 1 2 3เพราะว่าความสุขจะไม่มีทางเกินจำนวนประชาชนของเราไปได้ตอนนี้เราก็อยู่ในแถบสีแดงแล้วนะคะ แล้วในเมื่อเราใช้3เราก็จะได้ Scribe มา1คนค่ะก็คือเหมือนได้มาฟรีๆเนาะได้กลับมาแล้ว เค3มันคือมาจากช่องบริสุทธิ์ก็คือมาวางไว้ช่องบริสุทธิ์ตอนนี้เรายังไม่มีเต๋าแปดเปื้อนนะคะ โอเค เพิ่มระดับความสุขไปแล้วใช่ไหมใช่อ้อแล้วเราก็หยิบเต๋ามาจากช่องที่เขามีรูปปั้นนะคะแสดงว่าเขาจะได้โบนัสพิเศษ ช่องนี้มันตรงกับหมายเลข1นะคะมันคือเทพเจ้าที่ตรงกับหมายเลข1เพราะฉะนั้นเขาก็จะได้ Scribe 1คน เนาะ Scribe เนี่ยมันมีค่าสำหรับเขาเพราะว่า Scribe 2คนเท่ากับ1แต้มเพราะฉะนั้นไอ้1แผ่นเนี่ยก็คือครึ่งแต้ม วางไว้ตรงเขา โอเคต่อไปก็คือหยิบมาแล้ว2เต๋าใช่ไหมคะอันเนี้ยมันก็จะหมุนค่ะหมุน แล้วก็ ตำแหน่งไอ้แสงสว่างมันก็จะเปลี่ยนไปเราก็จะต้องมาดูเต๋าใหม่นะคะ ก็คือเต๋าต้องใช้ละ ก็จะต้องเพิ่มเต๋าในช่องที่มันเป็นช่องเงานะคะเอานี้ก่อนทอยมา2ลูก เต๋ามาใหม่2ลูก แล้วก็ข้างบนนั้นเต๋ามาใหม่2ลูก โอ้5กับ4โอเค มาดูตำแหน่งของลูกเต๋า สีเทามันจะเป็นแปดเปื้อนตลอดเวลาไม่ว่ามันจะอยู่ในที่ไหนนะคะ ต่อไปอันนี้ดำน้ำตาลก็ยังเป็นต้องห้าม เทาเป็นแปดเปื้อน น้ำตาลคราวนี้อันนี้กลายเป็นต้องห้ามเราสร้างอาคารไม่ได้ละสร้างได้ยังสร้างได้อยู่นี่ อันนี้คือสีเหลืองกลายเป็นบริสุทธิ์ไปแล้วนะคะ สีน้ำตาลกลายเป็น ก็ยังแปดเปื้อนอยู่ สีขาวก็ยังเป็นต้องห้ามอยู่เพราะเป็นมุมมืด สีขาวคราวนี้นี่มันต้องห้ามไปแล้ว แล้วก็อันนี้ก็คือสีดำก็จะเป็นแปดเปื้อน สีน้ำตาลก็จะเป็นบริสุทธิ์ สีขาวก็จะเป็นแปดเปื้อน โอเค แบบนี้ อันนี้ทำแล้วใช่ไหมทำแล้ว โอเค แล้วก็ตาของเขา เราไม่มีเต่าให้ทอย เอาเต่าของเขามาทอยนะคะ 1 2 3 ขึ้นบน 4 5 6 ไปข้างๆ 1 ขึ้นบนอีกแล้ว ปึ๊บ ทำไอ้ตัวกวางนะคะ เทพเจ้าแฮธอร์ ก็คืออันนี้นะคะ มูลค่าเยอะที่สุด ถ้ามันมีมูลค่าเท่ากัน เขาจะเลือกเต่าบริสุทธิ์นะคะ หยิบมา 5 ก็คือเขาก็จะสร้างบ้าน ใช่ไหม ใช่ มันคือตัวสร้างอาคาร สร้างบ้านอีกแล้วเหรอ โอเค เขาก็จะสร้างในตรงที่จะให้แต้มเขาได้เยอะที่สุดนะคะ ซึ่งมันก็จะคืออันนี้ ไม่ก็ตรงนี้ อันนี้ก็คือเลือกยังไงก็ทอยเต๋าอีกแหละ 1 2 3 สร้างตรงนี้ 4 5 6 สร้างตรงนี้นะคะ 4 5 6 สร้างบ้านตรงนี้ โอเค แล้วก็เขาไม่เก็บทรัพยากร เขาก็จะได้ 3 แต้มต่อ 1 เสาที่เป็นของเขา ซึ่งเขามีเพราะฉะนั้นเขาได้ไปแล้ว 3 แต้ม จาก 10 เป็น 13 เราก็จะได้เพิ่ม อุ๊ย มันคือมูลค่า มันคือ 5 ใช่ ก็จะเพิ่มประชาชนของเขา 5 นะคะ เพราะมันคือเต๋า 5ของเขาก็คือจาก 7 เพิ่ม 5 เป็น 12 มันมาตรงช่องสีเขียวแล้ว เราก็จะมาเปิดการ์ดที่มันอยู่ในแถบสีเขียวได้นะคะ การ์ดที่เปิดไว้ก่อนได้ เมื่อไรก็ตามที่มีประชาชนมาถึงแล้ว แต่ว่าไอ้จำนวนความสุขเนี่ยจะบอกว่าเราจะหยิบการ์ดได้หรือเปล่า โอเค การ์ดมาใหม่ นี้เทคโนโลยีมา 2 1 2 แล้วก็ decree card มา 1 ใบ Decree Card อันนี้ใช้ไม่ได้เพราะว่า ถึงเราจะอยากหยิบมันก็ใช้ไม่ได้เพราะว่ามันสัญลักษณ์เดียวกันนะคะ เราสามารถเก็บแล้วก็ใช้ Decree Card ได้ถึง 3 ใบนะ แต่ว่าสัญลักษณ์มันจะต้องไม่ซ้ำกัน เพราะฉะนั้นอันนี้มันไม่เป็นประโยชน์กับเราเลย โอเค นั่นก็คือของเขาเสร็จไปแล้ว ก็คือมัตตาของเรา เรายังไม่ได้ทำอะไรที่มันเหมือนเป็นชิ้นเป็นอันเลยเนาะ โอเค ซื้อการ์ดได้ ใช่ ซื้อการ์ด เราเพิ่มความสุขเพราะว่าเราอยากได้การ์ด เพราะฉะนั้นเราควรที่จะมาซื้อการ์ด โอเค ก็จะมาที่ช่องนี้ เฮ้ย ซื้อการ์ดต้องใช้กระดาษ ซื้อการ์ดต้องใช้กระดาษ โอ๊ยตายละ เฮ้ย เราทำอะไรลงไป โอเค ทำไม่ได้นะคะ นอกเสียจากว่าเราจะมาเก็บกระดาษอีกครั้งหนึ่ง มัวแต่มานั่งเก็บกระดาษ ว่าไม่ไหวแล้วล่ะ ไม่ไหว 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 จะสร้างบ้านตอนนี้ก็สร้างไม่ได้ เว้นเสียแต่ว่าเราจะใช้ Anubis Action ซึ่งเราก็ทำได้นะ เพราะเรามี2 ลืมมันไปก่อนแล้วกัน ถ้าลืมเรื่องการสร้างบ้านสร้างเสา จะทำ Anubis Action นะคะ ก็คือใช้ Scribe 2 คน เพื่อที่จะหยิบเต่าจากตรงไหนก็ได้ แล้วก็ทำ action อะไรก็ได้ Scribe หมดไปแล้ว รู้สึกไม่ดีเลย <laughs> จะหยิบเต๋าอันไหนมาทำ action อะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นจะขอเลือกหยิบอันนี้นะคะ มันเป็นเต๋าแปดเปื้อน แต่ว่า Anubis Action มันไม่เกี่ยวนะคะ Anubis Action เต่าที่เราหยิบมาเนี่ยจะแปดเปื้อนบริสุทธิ์ไม่เกี่ยวเลย เพราะว่าเรามาวางไว้ข้างใต้นะคะ มันไม่แปดเปื้อน มันไม่บริสุทธิ์นะมาสร้างอาคารนะคะ ก็คือใช้ขนมปัง 3 ก้อนนะ เพื่อที่จะสร้างบ้าน ตรงที่มันคืออาจจะเป็นตรงนี้หรือตรงนี้หรือตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้ สร้างตรงไหนก็ได้อะสร้างตรงนี้ละกันใช่ไหมมันให้ทรัพยากร4ชนิด ทุกที่มันก็ให้ทรัพยากร4ชนิดหมดเลย โอเค สร้างตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะเก็บทรัพยากรได้กระดาษ1แผ่น หินขาว หินดำ ขนมปังอย่างละ1 แล้วก็ Faith Token ด้วย ขนมปัง กระดาษ หินขาว หินดำ อย่างละ1 แล้วก็ Faith Token 5 อย่าง เพราะมันคือแถวนี้นะคะ แล้วอันนี้ เราไม่ได้แต้มเพราะว่าเรายังไม่มีเสา เราก็เพิ่มจำนวนประชาชน 5 คน จาก 5 เป็น 10 แค่อันนี้ก็คือไม่เกี่ยวมาไว้ข้างใต้ โอเค แล้วก็ตาของเขา ใช้ลูกเต๋า ทอย 1 2 3 ขึ้นบน 4 5 6 ไปข้างๆ มันบนตลอดเลย บนตลอดเลย โอเค สุดท้ายก็คือขนมปัง เพราะฉะนั้นเขาต้องการเต๋ามูลค่าเยอะที่สุดที่เป็นสีน้ำตาลก็คืออันนี้ นะคะ เขาก็จะสร้างรูปปั้นช่อง 5 ตรงเทพเจ้ารา รูปปั้นรูปปั้น สร้างที่เทพเจ้ารา เต๋าอันสุดท้ายของเรานะคะในรอบนี้ ก็คือ เรายังไม่ได้ <laughs> ซื้อใช่ไหม แต่อันนี้โอ้ยเดี๋ยว อันนี้มันแค่หมายเลข1เราหยิบได้การ์ด1ใบเราต้องการการ์ด2ใบเป็นอย่างต่ำ ตอนแรกกะว่าจะเปลี่ยนมูลค่าจาก1เป็น3ด้วย scribe แต่ว่าเราไม่มี scribe แล้วนะคะ คือ planning ทุกอย่างมันวันนี้มัน คลาดเคลื่อนไปหมดนะ เราไม่มีความบริสุทธิ์เลย <laughs> บริสุทธิ์5มันคืออันนี้มาเพิ่มระดับความสุขอีก แต่มันก็จะอดได้ scribe โอเค ก็คิดว่าจะมาสร้างเสานะคะ จริงๆมันไม่ได้ดีเลย โอ๊ย มันไม่ดีเลย <laughs> เราจะต้องติดลบ1แต้ม เพราะเราไม่มีความ ไม่สิ เราไม่ต้องติดลบ เพราะว่า โอเค จะสร้างเสานะคะ โดยที่จะหยิบเต๋าหมายเลข1มาจากช่อง8เปื้อนเนาะ แล้วก็จริงๆอยากเปลี่ยนระดับมันมากๆ อยากเปลี่ยนระดับมัน แต่ว่าเราทำไม่ได้เพราะเราไม่มี scribe ก็คือหมายเลข1 8เปื้อนนะคะ ก็คือจะสร้าง ใช้ฐานอันนี้ได้นะคะ ที่มาจากเต๋า1กับ2ต้องจ่ายหินขาว3หินดำ1จ่ายหินขาว3หินดำ1ไปแล้ว เอาอันนี้มาวางไว้ตรงไหนก็ได้ตามใจชอบ คิดว่าจะเก็บขนมปังนะคะ ก็คิดว่าจะมาวางไว้ตรงนี้ เสียดายที่ไม่สามารถแมทช์สีได้เพราะจะได้แต้มเพิ่มแต่เราอยากได้ขนมปัง เอามาไว้ตรงนี้ เพราะฉะนั้นได้ขนมปังมา2ก้อน แล้วก็เอาเสาของเราไปวางไว้ นะคะ อดได้โบนัสอันนี้เพราะว่า เรามาเอามาจากตอนที่มันยังสว่างอยู่ ทั้งๆที่มันเป็นทายมืดนะคะ ก็จะได้แต้มต่อทุกๆอาคารที่มันอยู่แถวเดียวกัน มีอาคารที่เป็นของเราแค่อันเดียวก็จะได้1แต้ม แล้วก็จะได้แต้มถ้าสีตรงขอบเนี่ยมันแมทช์แต่ว่าไม่ได้แต้มจากตรงนั้น หยิบทรัพยากรมาแล้ว แล้วก็ได้1แต้มจากตรงนี้ด้วย โอเค จบ อันใหม่ออกมา โอเค หมายเลข1แปดเปื้อน โอเค จบแล้ว4รอบ4เต๋าใช่ไหมคะ อ๋อแล้วเราก็ทำช่องที่มันมีรูปปั้นของเขาลืมไปเลย ซึ่งเทพเจ้าราคือเลข5เพราะฉะนั้นเขาจะได้ scribe 1คน และแต้ม1แต้มอีกตั้งด้วย โอเค จบ หมุนยังไม่ได้หมุน อันนี้ก็จะหมุน นะคะ แล้วเราก็มาดูซิว่าความแปดเปื้อนกับความบริสุทธิ์ของเราเนี่ย balance แค่ไหน ในรอบแรกของเขาจะอยู่ที่บวก3นะคะ ของเราล่ะ ของเรามีความบริสุทธิ์5 3บวก3เป็น5 ความแปดเปื้อน1แสดงว่าเราเกินมา4เราบริสุทธิ์เกินมา4ของเราอยู่ที่4เราก็ยังเยอะกว่าเขานะคะ เราไม่ติดลบแต้มเพราะว่ามันไม่ใช่เราไม่ได้แปดเปื้อนนะคะ เราบริสุทธิ์เกินไป มันก็ไม่ดีมันไม่สมดุล เราก็อดเป็น first player เขาก็จะยังเป็น first player อยู่ในช่วงต่อไปช่วง Maat Phase แล้วจริงๆ ช่วง Maat Phase จริงๆ มันคิดแต้มสำหรับการที่เขาหยิบมาถ้าจำไม่ผิด scoring อ๋อยังไม่ถึงอันนั้นมันคือช่วง scoring โอเค ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แค่นี้เอง ใช่ Maat Phase จบไปแล้ว อันนี้หมุนแล้ว เต่าที่ใช้ไป4ลูก ของแต่ละคนเนี่ยก็มาใส่ถุงนะคะ แล้วก็จะได้ทอยใหม่ โอเค หยิบมา2ทอยใหม่มุมเงาข้างบนนะคะ2กับ1แล้วก็มุมเงาข้างล่าง สีเทาเยอะมาก6กับ3โอเค แล้วก็ต้องมาคิดตำแหน่งใหม่ สีเทาเป็นแปดเปื้อน คราวนี้สีดำก็แปดเปื้อน สีน้ำตาลบริสุทธิ์ น้ำตาลคือต้องห้ามอยู่เหมือนเดิมใช้ไม่ได้อีกเลยนะ ในรอบนี้ สีเทาแน่นอนอย่างนี้ สีเหลืองทุกอย่างแปดเปื้อนหมดเลย อันนี้คือเทาแปดเปื้อน น้ำตาลบริสุทธิ์ ขาวแปดเปื้อน ขาวต้องห้ามเหมือนเดิม ขาวต้องห้าม เทาแปดเปื้อน ดำบริสุทธิ์ มันคือช่องมืด นะ เป็นแบบนี้ โอเค มันก็ ไม่ได้ ยากจนเกินไปนะคะ เพียงแต่อาจจะแบบเฮ้ยต้องมานั่ง เปลี่ยนลูกเต๋าอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะขี้เกียจนะคะ โอเค ก็มาเริ่มแล้วอันนี้แน่นอนจะต้อง อันนี้จะขี้เกียจตรงนี้มากกว่า <laughs> เพราะจะต้องมานั่งเรียงใหม่ เรียงพีระมิดใหม่นะคะ โอเค แล้วก็จะมาเริ่ม ช่วงต่อไปนะคะ อีก1 Maat Phase ได้เต๋ามาอีก 4 ลูกก็จะเป็นช่วงคิดคะแนนในตอนกลางนะคะ แล้วก็เล่นไปอีก 2 ครั้งก็คือ 4 ลูก 4 ลูกอีก 2 ครั้งก็จะคือช่วงจบเกม แต่ว่าอย่างที่บอกไปนะคะ จะเล่นแค่ให้ดูนิดพอหอมปากหอมคอหน่อยนึงเนาะ แล้วก็ เผื่อว่าใครอาจจะไม่ได้อยากดูนานๆ แค่อยากรู้ว่ามันเล่นยังไงนะคะ ก็คือยังไม่ได้ยังมีหลาย action ที่เรายังไม่ได้ทำนะแต่จริงๆจริงๆก็เห็นหมดแล้วเนาะ อันนี้ก็ทำไปแล้ว นี่ทำไปแล้วของ AI เนาะ ของ AI bot เนี่ยมันทำไปแล้วนะคะ ก็พอเห็นแล้วว่าเกมอ่ะมันเล่นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าจะขอจบคลิปนี้ไปก่อน แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากดูต่อนะคะ ก็จะทำ คลิปที่2นะคะ ออกมาให้ดูก็คือจะเล่นจนจบเกมนะ แต่ก็ยังไงก็คือขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย